สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องหนุ่มสามหมอกนะครับท่านผู้ชม หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับวันนี้ผมก็กลับมาทำคลิป วันนี้ก็มีเมนูมาเสนอนะท่านผู้ชมนี่ครับ ไก่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป ทำเมนูไก่อบฟางนะครับ ไก่อบฟางตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ เตรียมเครื่อง ก็มีหอมแดง ข่าตะไคร้ก็กระเทียมใบมะกรูดนะครับเกลือ เดี๋ยวเรา ตำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปอบฟางกันในทุ่งนานะท่านผู้ชม หลังบ้านทุ่งนาครับ ซอยตะไคร้ไปแล้ว เดี๋ยวตำเครื่องก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็หมักครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ หอมแดงครับ ข่านะครับ ข่าใส่ลงไปนะครับ ข่า กระเทียมใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยครับ ใบมะกรูดฉีกนิดหน่อย ใบมะกรูด เกลือนะครับท่านผู้ชม ใส่เกลือลงไป เป็นเกลือเม็ดนะครับ เกลือ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ นี่ผงขมิ้นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะตอนหมักครับผม ตำก่อน อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ขาดไม่ได้นะครับ ผงขมิ้นนะครับผมจะใส่ผงขมิ้นเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความหอมนะครับแล้วก็สีสันนะครับ ขออนุญาตนะครับใช้มือนะครับ บ้านเราครับง่ายๆง่ายๆนี่ครับใส่ลงไปนะครับ ใช้มือนะครับคลุกเลยครับคลุกในครกครับ คลุกในครกครับนี่ครับ แล้วก็เราจะไปหมักตัวไก่นะครับ ไม่ต้องถุงมือถุงมือนะครับบ้านเราง่ายๆครับ สาดนะครับผมล้างมือแล้ว ครับหมักเลย คลุกเคล้าครับ เคล้าตัวไก่ นะครับไก่ก็จะเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลือง ใส่นิดนึงครับผงขมิ้น สวยๆ เครื่อง ครับเครื่องที่เหลือก็ยัดเข้าไปในตัวไก่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการหมักนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ลงไปหลังบ้านนะครับทุ่งนา ไปอบฟางกันครับ โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่ในทุ่งนานะครับ ในทุ่งนานะครับมาเอาเฟืองครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไป อบฟางกันครับ ในทุ่งนาครับบรรยากาศทุ่งนาแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ครับพี่เอี่ยมกำลังลากเฟืองไปให้เราครับ
ข้างนี้ว่าเดี๋ยวกับฝืนวันแห้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวฝืนวันแห้ว
ปืนก็เด้อปืนเนี่ยเปิดไฟ ของไฟฮะ
กลุ่มน่ะ กลุ่มน่ะ
ฮะ เฮ้ยจะขึ้นน้องลงนี่กัน
ฮะ
ขึ้นน้องลงฮะแล้วก็ยิงกันมากยืนกลางเลย
โอ้นี่ไก่นะท่านผู้ชม
ก็หมาไก่อบหมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยขาวไป เดี๋ยวต้องกวนแน่นอน ลูกลูกนี่ว่ะ กวางเลยกวางเลย
หาไม่สิบลงหุ่นเลยเนี่ย
อะไรเงี้ย
นี่ต้องให้ฟังดูก่อนนะ
โอ้ครับท่านผู้ชมขณะนี้เราก็พี่วิจุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นครับ จุดไฟเรียบร้อย ไก่อบฟางครับไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ นู่นครับ ไก่อบฟางแม่ฮ่องสอนครับ ไก่อบฟางแม่ฮ่องสอน อันนี้สูตรของผมเองนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ จังหวัดนะ สูตรของผมเองพวกผมเองครับ ลองดูครับ
หม้อเออ ฟัง เอาไปเนี่ย
ได้โอเคเนาะ
ได้ไหม
ไว้ออกมา
ครับเปิดดูนะครับท่านผู้ชม
เป็นยังไง
พี่วิครับพี่วิเปิดดูเป็นยังไงครับ
เป็นยังไง
สวยงามหรือเปล่า
สูงกับต่ำ
สูงหรือต่ำ
โอ้
ไหน
โอ้
โป๊ดโพี่แช่มเฮ้ย
โอ้ โอ้โอ
สวย้สวยสวยสวยนะ โอ้ โหใช้ได้นะครับ โอ้โห เสียดายไม่มีจานวางข้างล่างไม่มีน้ำซุป กินเนื้อไก่นะครับไม่ได้กินน้ำซุป
เนี่ยเอาตัวเราขี้คอเนี่ย
ฮะ
โอ้กันเนาะกันเนาะนะ
ออกไปครับเรียบร้อยครับ
ไม่ได้กินเนาะนะโอ้
กินไก่กินไก่ <laughs> เอาเอาเอา
มึนหัว
กินไก่กินไก่ <laughs> เดินไปเถียงนะครับถึงหรือเปล่าไม่รู้
ยกกันยกกันยกกัน
ละเอียด
นั่นแหละ มันจะแค่นะ
โอ้ อากาศยามเย็นนะครับท่านผู้ชมไก่สุกพอดี
น้ำมันลงมือ มือ
น้ำมันมันลงมื่น
มันไอ้ไอ้นะ ไก่น่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยนะครับไก่ของเราอบฟาง เดี๋ยวเรามากินกันนะครับมาชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่าสวยนะครับ เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ไก่อบฟางสุดมั่วซั่วครับ น่ากินมาก ผมจะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับขวดนี้เอาน้ำใส่นะครับ น้ำใส่แล้วก็มันระเหยขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตวางขวดก่อนนะครับไม่ใช่เหล้านะครับขวดน้ำ นี่ครับดูข้างในครับท่านผู้ชม
อืม
ข้างในสุกหมดแล้วครับ ไก่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ
เอานะ
ขอชิมหนังก่อนนะครับ ชิมหนังก่อนแต่พวกพี่เขายังไม่มานะครับขออนุญาตนะครับชิมก่อนนะครับ อืม เยี่ยมครับ
มันเจ้าหมูแก้วไอ้
พริกมันผมตำไปเลยไปเถอะนะใส่เนี่ย
เออ หมอกอ่ะ
ใส่เกลือไม่เหลือ
อืม
มักกันหรือเปล่า
เหมาะเหมาะ
ไปตาขิงมิ่งเหชอดใส่เรานั่นอย่างว่า
แม่น
รสดีเหมักเกียงแก่นพวกกี้ต่ำต่ำเลยมักตาตาเหนืองปัด
เออขมิ้นขมิ้นที่สวนหอไม้มีเออ
อืม
อ่า
เอามาขุดมาปลูกนะ
อืม
ก็ใบขมิ้นน่ะทั้งออกมาเขาไอ้ปะทูอ่ะ
อ๋อ
เอาห่อปะทูเนี่ย ดังปล่อยแห้งอ่ะโอ้หอมเยอะ
ปลาทูเกมนั่นเหรอครับ
ปะทูเค็มก็ได้ปะทูนึ่งก็ได้หอมดีขนาดนะ
เนี่ย จุดอกเนี่ยฮะวิดขีดเลย
เวลาเขากินเขาซอยหอมแดงแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่
จุดอกเนี่ย จุดอก
แม่นแม่น
เห็นนะ
เนี่ยวิดขีด
โอ้
เหมาะ
ขีดขีดขีด
สุดยอด
เออ
ขาลง
สุดยอดเลย
อืม
เดี๋ยว